สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูสันจะมีเพลงให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งเพลงค่ะอ่ะ พร้อมนะคะ ยื่นมือซ้ายออกไป ยื่นมือขวาออกไป กำมือไว้ใส่เอวแรงแรงกำมือไว้ใส่เอวแรงแรงอ่ะทีนี้มาครูสันจะมีกิจกรรมให้เด็กทำเหมือนเดิมค่ะ ห้องครูสันนะคะ วิชาภาษาไทยเปิดหนังสือหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด กับหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประนะคะ แล้วก็ระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ เวลาลากเส้นตามรอยเส้นประ เด็กๆต้องดูสังเกตรูปภาพด้านหน้าด้วยนะคะ ห้องครูดาวเปิดหนังสือหน้าที่ ยี่สิบสาม กับหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยเส้นประเหมือนกับรูปด้านหน้านะคะ และก็ระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ ส่วนห้องคุณครูแตงให้เปิดหนังสือหน้าที่ ยี่สิบเก้า กับหน้าที่ สามสิบ นะคะ วันนี้ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยเส้นประรูปวงกลมนะคะ และก็ระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ และพบกับคุณครูใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ